สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหนุ่ยจะพามาทำข้าวต้มอะไรนะ
ข้าวต้มข้าวต้มแดก ภาษาอีสานว่าข้าวต้มแดกแต่ บางคนก็เรียกข้าวต้มแป้ง ส่วนผสม เดี๋ยวจะลงหลังท้ายคลิปให้นะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมตัดใบตองค่ะสำหรับห่อค่ะ ต่อไปเอ้ย ดูดูหน้าตาก่อนก็ได้ค่ะ หน้าตา หน้าตาของ ส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้ว ส่วนผสมก็จะมีมี มีข้าวเหนียว ถ้าไม่ใช้แป้งข้าวเหนียว ก็เอาข้าว เอาข้าวเหนียวมาบด บดให้มันละเอียด แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกค่ะ น้ำตาล แล้วอะไรวะปะ
เกลือ
เกลือค่ะ ขาดไม่ได้คือเกลือ เกลือจะช่วย ดึงความมันออกจากมะพร้าว จะทำให้ออกมาหวานเค็มมันค่ะ อ่า ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาห่อข้าวต้มค่ะ อ่าหนูห่อด้วยไหม
ค่ะด้วย
พอแล้วพอแล้ว เอาหนูลองสิ
อืมอันไหนอ่ะ
เอาอันที่แม่ตัดแล้วเนี่ย
อีกสองอันใช่ไหม
วิธีการห่อก็ง่ายๆค่ะ สบายสบายสไตล์ยายนวลค่ะ เราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมาก เราแค่ทำอยู่ทำกิน
อย่างเงี้ยเหรอแม่
ใช่ ทำอยู่ทำกินทำแจกเพื่อนบ้านแค่นั้นเอง
บ่เอาใบเดียวก็ได้ตัว
ใบเดียวก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสวย
เออบ่สวยก็บ่เป็นหยัง
นี่ไง นะ หรือจะบีบตรงตูดด้วยก็ได้
ตรงตูดนี้
ใช่
ก็พับใช่ไหม
ใช่ ทำไว้ของมันกล้วยมันพอดีกล้วยมันเยอะ กล้วยมันสุกแล้วมันกินไม่ทัน ก็เลยต้องมาแปรรูปอาหาร แจกเพื่อนบ้าน ไว้ใส่บาตร ตอนเช้าค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ ง่ายๆ
ได้แล้ว นี่นี่ใบเดียว
ประหยัดใบตอง
ใช่ใช่ นี่จ้า อีกใบหนึ่งก็จะใส่ถึงช้อน
โอ้ หลานสาวทำค่ะ สวยมากเลยค่ะ
สวยเหรอ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สวยไม่สวย หัดทำเดี๋ยวก็สวยเอง
นี่เยอะไปไหม
ง่ายๆค่ะเออ
เท่านี้เหรอ
ไม่เยอะหรอกลูก ง่ายๆอ่ะข้าวต้มแบบบ้านๆเราอีสานบ้านเรา แต่ก่อนเราไม่มี เครื่อง โม่แป้ง เครื่องปั่นแป้งเราก็สมัยก่อนก็จะเอาข้าวไปตำค่ะตำแล้วก็ ค่อยมาผสมกัน กับพวกส่วนผสมต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังชั่วหน่อย
นี่
มีเครื่องปั่นมีอะไรก็เลยทุ่นแรงเรา
นี่มันพับ
ลงไปอีกเยอะเลยค่ะ ยังไงลองไปทำกินดูนะคะ
จับอย่างนี้เหรอ
ว่ามันจะ อร่อยเหมือนอย่างที่พูดหรือเปล่า อันนี้อร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับคน คนกินนะคะ คนที่ชอบ บางทีเราอร่อยแต่เขาไม่อร่อยก็เราก็พูดไม่ได้ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ลองทำดูค่ะง่ายๆ
จับอย่างนี้เหรอแม่
เพราะว่าของมัน เยอะเราก็ หันมาแปรรูป ดู ว่ามันจะ
ดู
อร่อยหรือไม่อร่อยค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนสุกแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ถ้าจะ ครึ่งชั่วโมง
อืม
อ่ะ ตอนนี้เวลาผ่านไป
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หน้าตาของข้าวต้มก็จะออกมาแบบนี้ละค่ะ เตาเราก็ใช้เตาถ่านแบบบ้านๆนะคะ คือของเรา ค่อนข้างจะอิงธรรมชาติมากค่ะ มาดูหน้าตากันสิคะ
อ่ะ ตัวก็ต้องดีขึ้น
ทำไมยังเนาะ ทายหอยายนวลนอนไป
ไม่นอนเหนื่อยไม่นอนเลย
ตอน ก็ต้องเอาตอนนอนเด้อขัดซะก่อนเด้อขอลองเด้อค่ะเด้อตอนนี้ยายนวลบ่ต้องการออก
ออกแล้ว มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ
เอาไปช้อนให้หน่อย เอาช้อนให้หน่อย
โอ้ย
เร็ว
เอาผ่านไป ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ หน้าตาของข้าวต้มเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหลานสาว หัดห่อค่ะ มือใหม่หัดทำค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่สวยแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าคนเราเพิ่งหัดทำใหม่มันก็ต้อง มีผิดพลาดกันมั่ง หน้าตาอย่างนี้นะคะ ปิดฝา เดี๋ยว มาดูหน้าตาสิคะ สวยไหมคะ ลองชิมไหมคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าใครเคยกินแล้วก็จะติดใจค่ะ ยังไงลองหัดไปทำดูนะคะ เผื่อ มันอร่อยเหมือนที่ยายนวลพูด ค่ะ กินกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะใช้ช้อนก็ได้